นะ กินให้หมดนะ ได้ยัง อ๋อ อย่ากินทิ้งขว้างนะตัดมาเหนื่อยๆนะเข้าใจยัง อ๋อเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะครับผมนี่ฮะก็ต้องบอกว่าต้องกินให้หมดนะ คุณทรัพย์กินให้หมดนะลูก
หาหญ้าให้เขากินนะครับเหมือนเราหาข้าวให้ลูกเรากินนะครับประมาณนี้นะครับรักนะครับรักสุดชีวิตเลยนะครับ รักดังเช่นครอบครัวของเราเลยนะครับ
ร่างของหมู กหาลีลาที่เนี่ยมันไปเป็นสี่ห้ามัดละ ล็อก ก็ได้ของนี่เอารถเครื่องมาเอาคนเดียวเลย ของนี่หมอเลย
ครับนี่นะครับวันนี้ไปตัดหญ้าที่ห้วยบงนะครับผมนี่ครับ ใช้รถใหญ่ไปนะครับรถคันขาวนะครับผมแล้วก็มาถึงที่ปางเราก็มาแยก กันลงตรงจุดนะครับ สำหรับช้างแต่ละเชือกของควานแต่ละคนนะครับจะลงที่ไหนที่ไหนนะครับ นี่ฮะก็ใช้รถเล็กนะครับผม ในการ ให้ไปให้ช้างนะครับนี่ฮะ ก็ตัดไกลมากนะครับ นี่ครับก็มากองกันตรงนี้นะครับแล้วก็กระจาย การไปส่งครับที่หลักของช้างนะครับผม อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเป็นร้านแสดงของเรานะครับผมนี่ฮะ นั่นไงคุณทรัพย์ของเรานะครับตอนนี้ก็ ลงมากินหญ้าที่เราไปตัดนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับผม นั้นจะเป็น เชือกนั้นจะเป็น แม่คำตันนะครับ เป็นช้างเพศเมียที่หน้าเผือกสวยนะครับผมมีลูกดกนะครับ นี่ฮะ ดูครับสวยไหมครับ เป็นช้างพังที่สวยนะครับน่าจะออกเผือกๆเยอะนะครับผม วันนี้มาตัดหญ้ากัน ควานแต่ละคนก็ไปตัดหญ้ากันนะครับ สลับกันไปตัดหญ้านะครับคุณทรัพย์หญ้าอยู่ฝั่งนี้ พอตัดมานี่เหนื่อยนะลูก ดูดิ กินหญ้าไม่ค่อยเก่งนะครับเชือกนี้บอกเลย นี่ฮะวันนี้ฝนตกไปอ่อยนะครับผมบรรยากาศดีนะครับ ก็ไม่ร้อนนะครับผม ดูเนี่ยฮะ คันคุณทรัพย์เราคันนะฮะ นี่นะครับ ก็บอกว่าเป็นช้างที่หุ่นเล็กแล้วก็กินนิดหน่อยก็อิ่มแล้วนะมานี่มาเร็ว แหมวันนี้กินหญ้ายัง ฮะ กินให้หมดนะ พ่อตัดเหนื่อยๆนะวันนี้ นี่นะครับผมคุณทรัพย์ของเรานะครับผม เป็นช้างที่ คุยกันรู้เรื่องนะครับ ใช่ไหมคุณทรัพย์ นะ กินให้หมดนะ จะยัง อ๋อ อย่ากินทิ้งขว้างนะตัดมาเหนื่อยๆนะเข้าใจยัง อ๋อเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะครับผมนี่ฮะก็ต้องบอกว่าต้องกินให้หมดนะ นะคุณทรัพย์กินให้หมดนะลูก พ่อตัดมาเหนื่อยๆนะวันนี้ ถ้าไม่กินหมดไม่ให้กินนะ เข้าใจยัง นะฮะเขาบอกว่าเข้าใจนะวันนี้ก็ไปตัดหญ้ามาเหนื่อยๆนะครับผม ก็ตัดมาให้คุณทรัพย์เรานะครับกับคุณออสนะครับผม แต่วันนี้เราก็ต้องหอบเองขึ้นไปนะครับต้องแบกใช้คนแบกนะครับคุณทรัพย์เราหอบหญ้าไม่เป็น ไม่มีงานะครับผมจับหญ้าอะไรก็ไม่ค่อยเป็นจับหญ้าก็มัดหนึ่งก็ แทบจะทิ้งทั้งหมดเลยนะครับผมต้องกินอยู่กับที่นะครับน้องเขาต้องกินอยู่กับที่ ใช่ไหมน้องคุณทรัพย์ สบายกล้องยัง สวยยัง นี่นะครับคุณทรัพย์ของเรานะครับผม น้องอาจจะเป็นหุ่นที่เล็กๆมากนะบางคนก็อาจจะคอมเมนต์ว่าน้องทำไมน้องผอมจังก็บอกเลยว่าน้องอ้วนนะก็อ้วนนะครับผมไหล่เขาเต็มนะฮะ ก็ ไหล่เต็มนะครับผมก็ ช้างจะอ้วนจะผอมก็ต้องดูที่ไหล่ด้วยไหล่นี่ไม่เต็มก็แสดงว่าช้างผอมมากแล้วก็ซี่โครงอะไรเงี้ยแต่น้องอ้วนนะครับผมน้องอาจจะเป็นช้างที่หุ่นเล็กนะเราก็จะเปรียบเทียบกับช้างที่ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่า น้องเป็นช้างที่หุ่นเล็กแล้วก็ ทุกวันนี้น้องก็กินเยอะนะครับผมกินตลอดเลยนะครับเพียงแต่ไม่ค่อยได้กินกล้วยอ้อยเท่านั้นแหละนะครับแต่หญ้านี่บอกเลยว่ากินตลอดเลยนะครับใช่ไหม ใช่ยังกินหญ้าตลอดเนาะ ใช่ไหมคุณทรัพย์ อ๋อ กินให้หมดนะ โอเคนะครับนะก็น้องเขากินหญ้า เราก็ไม่รบกวนน้องดีกว่านะเราก็จะไปกินข้าวอยู่เพิ่งมาเหนื่อยๆ อ่ะสวัสดีสวยๆหน่อยเร็ว FC หน่อยเร็ว โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ น้องคุณทรัพย์นะครับผมวันนี้ก็สู้ๆเพื่อช้างนะครับเพื่อคุณทรัพย์ของเราอะลูกสาวของเรา ก็ สบายดีอยู่ดีนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีนะครับ